จากเรื่องราวของประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็นสืบเนื่องจากว่าวันนี้นะครับทางด้าน Sunflower ของเป็นบริษัทในเครือของอุบลไบโอเอทานอลนะครับ
ครับ
ได้มีการเชิญสื่อมวลชนนี้เข้าไปร่วมทำข่าวเรื่องราวของกิจกรรมนะครับที่น่าสนใจ
อืมครับ
เรื่องราวของ Zero Waste การกำจัดน้ำเสียให้เป็นศูนย์แล้วก็กลับมาใช้งานได้อย่างน่าสนใจมากทีเดียวครับ
ใช่ครับ
ซึ่งปรากฏว่าสื่อมวลชนเองก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้อย่างมากมายนะฮะคุณจุลทิศครับเรื่องราวเป็นอย่างไรครับทุกสื่อเลยนะครับไปดูกันที่นี้ครับ
ครับ ไปกันเยอะนะเมื่อเช้านี้ ครับ ครับ เมื่อเช้านี้นะครับ ทางกลุ่มบริษัทอุบลไบโอเทนอลนะครับ มีการเปิดนะครับ เปิดอีกนะครับบริษัทหนึ่ง และก็อีก อ่า แผนกหนึ่งนะครับ ที่ดูแลเรื่องนี้นะครับ ทุ่มกว่า หนึ่งพัน ล้านนะ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ นำเทคโนโลยีนะครับ อ่า ที่สรุปก็คือ Zero Waste นะครับ บำบัดน้ำเสียครบวงจรทีเดียวนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่ากากมันสำปะหลังนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ และผลิตพลังงานน้ำสะอาดนะครับ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ พร้อมหนุนหนุนเสริมเกษตรอินทรีย์นะครับ เสริมคุณภาพอาหาร ลดต้นทุนสร้างอาชีพที่มั่นคงให้กับเกษตรกรในพื้นที่ด้วยนะครับ โครงการบำบัดน้ำเสียนะครับ เพื่อเกษตรและผลิตไฟฟ้านะครับ อา ของบริษัทอุบลซันไฟ ซันฟลาเวอร์จำกัดนะครับ บริษัทในเครือของกลุ่มบริษัทอุบลไบโอเอทานอลนะครับ ต่อจิ๊กซอว์นะครับ การบำบัดของเสียครบวงจรที่ดีที่สุด อ่า อ่า ที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ สี่ ระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ เพิ่มระบบตะกอนเร่งนะครับ มูลค่าการลงทุนกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ อ่า ส่วนท้องถิ่นนะครับ เกษตรผู้ใช้น้ำและชุมชนโดยรอบโรงงานเข้ามาร่วมกว่าพันคนนะครับ ที่บริษัท อ่า ณ บริษัทอุบลซันฟลาเวอร์จำกัดนะครับ เลขที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า หมู่ เก้า ตำบลหนองแปน ตำบล อ่า บ้านหนองแปน ตำบลนาดี อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งก็มีนายเดชพลนะครับ นายเดชพลเลิศสุวรรณโรจน์นะครับ กรรมการผู้จัดการนะครับ กลุ่มบริษัทอุบลเอทานอลนะครับ ก็ได้กล่าว อ่า ตรงนี้นะครับว่าการบริหารจัดการของเสียที่ อ่า ได้จากกระบวนการผลิตของ สอง โรงงานนะครับ ซึ่งก็มีบริษัทอุบลซันฟลาเวอร์จำกัดนะครับ โรงงานผลิตแป้งมันสำปะหลัง อ่า แป้งมันออร์แกนิกนะครับ แป้งฟลาว และบริษัทอุบลไบโอเอทานอลจำกัดมหาชนนะครับ โรงงานผลิตเอทานอลนะครับ เกรดเชื้อ อ่า เกรดเชื้อเพลิง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเกรดอุตสาหกรรมสำหรับทำความสะอาดมือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัจจุบันทางบริษัทนะครับ ได้มีบริหารจัดการของของเสียครบวงจรนะครับ โดยเริ่มจากบริษัทอุบลซันฟลาเวอร์จำกัดน้ำเสียนะครับ อ่า จำกัดน้ำเสียและก็กากมันจากโรงงานแป้งมันสำปะหลัง น้ำเสียจากการนำเข้าสู่ระบบบำบัดนะครับ ที่เรียกว่า โอ้ คำย่อมันนะนะครับ ยู เอ เอส บี นะครับ ซัน อ่า อัพฟราว อัพฟราว ต่อไปอะไรอาจารย์ครับ ที่เป็นที่เป็นระบบนะครับเป็นระบบบำบัดน้ำด้วยจุลินทรีย์นะครับในถังซีเมนต์แบบไร้อากาศนะครับขนาดใหญ่ทีเดียวนะครับซึ่งเปิดดำเนินการ ตั้งแต่เมื่อปีห้าสามนะครับและก็กากมันนะครับกากมันจะนำสู่ระบบนะครับ นำเข้าสู่ระบบนะครับที่ซึ่งเป็นระบบบ่อหมักนะครับจำนวนสามบ่อด้วยกันนะครับขนาดบ่อละ สี่หมื่นสามพัน ลูกบาศก์เมตรนะครับคลุมด้วยผ้า ผ้าที่มีความยืดหยุ่นและกันน้ำนะครับเพื่อสร้างสภาวะไร้อากาศนะครับสามารถเก็บก๊าซ จากการย่อยสลายของแบคทีเรียนะครับสองระบบนี้นะครับสามารถผลิตก๊าซชีวภาพได้ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับซึ่งก๊าซชีวภาพที่ผลิตได้นะครับจะนำไป จะนำไปเป็นเชื้อเพลิงนะครับในการผลิตกระแสไฟฟ้าถึง หนึ่งจุดห้า เมกะวัตต์ทีเดียวนะครับและนำไปใช้เป็นพลังงานทดแทนนะครับในการใช้น้ำมันเตาในการอบแป้งให้แห้งนะครับช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับถึง ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสิบสอง ตันคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเทียบเท่าต่อปีซึ่งต้นทุน ซึ่งต้นทุนพลังงานนะครับโดยสามารถช่วยประหยัดพลังงานคิดเป็นมูลค่า แปดสิบเอ็ด ล้านบาทต่อปีทีเดียวนะครับและก็ในส่วนของการบำบัดน้ำเสียของโรงแป้งแห่งนี้นะครับได้ลงทุน ได้ลงทุนเทคโนโลยีนะครับเพิ่มเติมที่เรียกว่าระบบ ตะกอนเร่งนะครับ มีการทดสอบระบบแล้วนะครับเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับทำหน้าที่ บำบัดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อจากสองระบบข้างต้นนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้เป็นระบบบำบัด บำบัดน้ำเสียชีวภาพแบบผสมนะครับโดยการทำงานร่วมกันระหว่างระบบไร้อากาศนะครับและก็ระบบเติมอากาศนะครับจะใช้วิธีเลียนแบบธรรมชาติด้วยการให้จุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์ จุลินทรีย์ในน้ำเสียนะครับ จุลินทรีย์เข้ามาย่อยสลายอินทรีย์ในน้ำเสียนะครับจากนั้นให้ไหลผ่านแผ่นชีวภาพนะครับ <coughs> ซึ่งถูกออกแบบมาคล้ายเป็นแผ่น ลูกฟูกนะครับทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า สารอินทรีย์ในน้ำเสียนะครับ จากนั้นนะครับก็จะไหลผ่านชีวภาพที่ถูกออกแบบมาคล้ายกับแผ่นลูกฟูกสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับโดยจะเป่าอากาศจากด้านล่างนะครับของแผ่นของแผ่นชีวภาพเข้าไปช่วยเพิ่ม ละลายออกซิเจนนะครับในน้ำในน้ำเพิ่มขึ้นถึงสิบเท่าด้วยกันนะครับและสามารถลดระยะการฟักน้ำนะครับการฟักน้ำในบ่อนี้ด้วยนะครับจากหนึ่งร้อยเก้าสิบวันนะครับเหลือเพียงสองวันเท่านั้นเองนะครับลดใช้พื้นที่จากเดิมหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดไร่เหลือเพียงสองไร่เท่านั้นเองนะครับและสามารถยกเลิกการใช้บ่อพักได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ ที่ผ่านกระบวนการบำบัดน้ำนะครับไปใช้ประโยชน์ทางการเกษตรทั้งพืชไร่และก็พืชสวนนะครับโดยการนำไปใช้ประโยชน์นะครับทางบริษัท ใช้งบประมาณลงทุนนะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าจากน้ำเสียสร้างประโยชน์ทางการเกษตร ได้ถึงสองโครงการก็คือโครงการปลูกหญ้าเนเปียนะครับเพื่อเป็นอาหารสัตว์และเป็นและเป็นพลังงานบนพื้นที่ของบริษัทนะครับจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ไร่นะครับและก็โครงการก่อสร้างท่อส่งน้ำบำบัดทางการเกษตรนะครับที่มีเกษตรกรเข้าสมัครร่วมโครงการผ่านการขออนุมัติจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับจำนวน สี่ร้อยหกสิบสาม ครัวเรือน สอง อำเภอนะครับซึ่งก็มีอำเภอนาเยียอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับคิดเป็นพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ไร่นะครับรวมมูลค่าโครงการ ห้าร้อย ล้านบาททีเดียวนะครับ ที่บริษัทลงทุนในเรื่องของ ของอุปกรณ์ท่อส่งน้ำปั๊มระบบไฟฟ้าและบ่อ บ่อพักน้ำนะครับส่วนบริหารจัดการของเสียของบริษัทอุบลไบโอเอทานอลจำกัดนะครับน้ำเสียและก็กากมันจากโรงงานอุบลไบโอเอทานอลนะครับ น้ำเสียจะเข้าสู่ระบบบำบัดที่เรียกว่า เอ็ม ยู อาร์ นะครับเป็นระบบการบำบัดด้วยน้ำ บำบัดน้ำด้วยจุลินทรีย์ในถังเหล็กแบบไร้อากาศขนาดใหญ่นะครับพร้อมดำเนินการ พร้อมดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับและสามารถผลิตก๊าซชีวภาพได้ เก้าหมื่นแปดพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับและแปลงเป็นพลังงานความร้อนนำไปเป็นเชื้อเพลิงทดแทนในการใช้ชีวมวลนะครับสำหรับหม้อต้มน้ำ ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับได้ถึง สามแสนสามหมื่นสามพันหกสิบห้า ตันต่อคาร์บอนไดต่อคาร์บอนไดออกไซด์เปรียบเทียบเท่าต่อปีนะครับเทียบเท่าต่อปีนะครับลดต้นทุนการพลังลดต้นทุนพลังงานนะครับโดยสามารถช่วยประหยัด งบประมาณนะครับคิดเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทต่อปีนะครับ ในส่วนของกากมันโรงเอทานอลนะครับภายหลัง
ครับ
นะครับ
<coughs> เดี๋ยวเราไปฟังทางผู้จัดการนะฮะ
อืมนะครับ
เพราะว่าท่านท่านผู้จัดการจะสรุปให้ฟังว่าเป็นอย่างไรคือผู้จัดการนี่คือชื่ออะไรนะคุณอะไรนะ
อ่าคุณผู้จัดการออฟนะชื่อเล่น เดชพลนะครับเดชพลเลิศสุวรรณโรจน์นะครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านครับผม
ถามท่านสื่อมวลชนท่านเกษตรกรนะครับ
ครับ
แล้วก็ พระคุณเจ้านะครับที่ได้วันนี้นะครับได้ให้เกียรตินะครับกับกลุ่มของบริษัทนะครับอุบลไบโอเอทานอลจำกัดมหาชนนะครับครับแล้วก็เล่าให้ ทางทุกท่านได้รับทราบนะครับว่า ในวันนี้นะครับ ก็ได้ เป็นการเปิดนะครับ ระบบนะครับบำบัดน้ำนะครับแบบเติมอากาศนะที่อาจจะเรียกว่าเป็นของเสียนะครับมาผ่านระบบในการที่จะจัดทำทำไบโอแก๊สนะครับจากไบโอแก๊สนะครับแต่เดิมเนี่ยนะครับเราจะต้องเอาน้ำที่ผ่านระบบการบำบัดแบบไบโอแก๊สแล้วเนี่ยนะครับ ไปพักไว้ในบ่อผึ่งที่เรียกว่า oxidation pond นะครับ ซึ่งบ่อผึ่งชุดนี้นะครับชุดที่ของเอ่อโรงแป้งเราเนี่ยนะครับก็ จะอยู่ติดกับลำโดมนะครับ ในอดีตนะครับก็ได้มีสัญญานะครับ ซึ่งเป็นตอนนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นผมเองนี่แหละที่เป็น คนที่สัญญากับประชาคมไว้นะครับว่า ในตัวบ่อ oxidation pond หรือบ่อผึ่งนะครับ ชุดที่อยู่ติดกับลำโดมเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับ ในอนาคตจะหาเทคโนโลยีนะครับ มาใช้ทดแทนตัวบ่อนั้นนะครับ แล้วก็จะทำการยกเลิกแล้วก็ไม่ใช้บ่อ oxidation pond ที่อยู่ติดกับลำโดมอีกต่อไป วันนี้นะครับก็ความฝันนั้นก็มาถึงแล้วนะครับ ที่อยู่ตรงเบื้องหน้าท่านเนี่ยนะครับเป็นระบบนะครับที่จะใช้ทดแทนบ่อ oxidation pond ชุดนั้นนะครับ หรือที่เรียกว่าระบบบำบัดน้ำแบบเติมอากาศนะครับ activated sludge นะครับ ชุดนี้นะครับก็เป็น เทคโนโลยีนะครับที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ จากยุโรป แล้วก็สามารถที่จะเติมอากาศนะครับได้มากกว่าระบบปกติเนี่ยนะครับสิบเท่านะครับ เป็นการเลี้ยงจุลินทรีย์อีกชนิดหนึ่งนะครับ ในการย่อยสลายของเสียตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการบำบัดน้ำแค่สองวันนะครับ จากแต่เดิมเนี่ยนะครับต้องเอาไปน้ำเนี่ยไปผ่านตัวบ่อผึ่งหรือ oxidation pond เนี่ยนะครับ เป็นเวลา เป็นร้อยวันนะครับ เป็นเวลาเรียกว่าเป็นเดือนเลย อันนี้ก็ใช้เวลาแค่สองวันนะครับ ก็สามารถที่จะนำไปให้เกษตรกรเนี่ยนะครับใช้ประโยชน์นะครับ ในเรื่องของทางด้านการเกษตรได้ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า บริษัทเรานะครับที่มีการบำบัดน้ำเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับใช้วิธีทางชีวภาพ อันเนื่องมาจากว่าน้ำเสียหรือของเสียทั้งหมดเนี่ยเป็นของเสียหรือน้ำเสียทางชีวภาพ ทางชีวภาพก็หมายความว่าไม่ได้มีสารเคมี ไม่ได้มีสารที่เป็นพิษนะครับ เพราะในกระบวนการผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นแป้งมันสำปะหลัง หรือกระบวนการผลิตเอทานอลก็ตามเนี่ยนะครับเป็นกระบวนการผลิตแบบชีวภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการบำบัดน้ำหรือของเสียทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เป็นการกระบวนการบำบัดแบบชีวภาพ ดังนั้นเนี่ยนะครับในช่วงเวลาตั้งแต่ตั้งโรงงานเป็นเวลาสิบปีเนี่ยนะครับผมก็ตอบคำถามคนมาเรื่อยนะครับว่าเอ๊ะคำว่าน้ำเสียของเสียเนี่ยมีสารปรอทตะกั่วมีอะไรไหม ผมก็บอกว่ามันจะมีจากไหนล่ะเพราะว่ามันสำปะหลังมันก็เราก็รับประทานเป็นแป้งมันกันเนาะมันก็ไม่มีสารพวกนี้ เราเข้ามาใน โรงงานเข้ามาบำบัดนะไอ้เข้ามาผลิตเป็นแป้งมันก็ดีเป็นเอทานอลก็ดีก็ไม่ได้มีการเติมสารเคมีใดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็สารพิษหรือสารโลหะอะไรต่างๆเนี่ยยืนยันว่าไม่มีอยู่แล้วนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เราจะบำบัดนะครับน้ำเสียก็ดีนะครับของเสียก็ดีด้วยระบบชีวภาพ ระบบชีวภาพเนี่ยเป็นการเลี้ยงจุลินทรีย์ดังนั้นเนี่ยถ้ามันมีพวกสารที่เป็นสารพิษนะครับหรืออะไรต่างๆเนี่ยจุลินทรีย์ก็เติบโตไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ขอยืนยันให้มั่นใจนะครับว่าในกระบวนการผลิตนะครับกระบวนการทำงานของบริษัทนั้นเนี่ยนะครับเป็นกระบวนการทางชีวภาพทั้งหมดนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้สารเคมีในกระบวนการผลิตนะครับ งานในเรื่องของการบำบัดของเสียอะไรต่างๆปัจจุบันนำกลับมาเป็นพลังงานหมุนเวียนแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับก็เติมอากาศด้วยระบบนี้ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงนะครับเรียกง่ายๆว่าอย่างนั้นแล้วก็นำไปให้เกษตรกรใช้ในเรื่องของการทำการเกษตรต่อไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับในกระบวนการที่ครบวงจรแบบนี้นะครับต้องเรียนท่านทั้งหลายว่า ใช้ความรู้และใช้เวลาค่อนข้างมากนะครับ น้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วนะครับ เอาไปใช้ในการเกษตรเนี่ยนะครับผ่านการทดลองวิจัยเนี่ยมาหลายปีนะครับก็ ผมกับทางศูนย์วิจัยนะครับที่อยู่ปากทางที่เข้ามาเนี่ยนะครับจะมีศูนย์วิจัยพืชไร่ศูนย์วิจัยการเกษตรเขตที่สี่ ผมก็ร่วมกับอาจารย์ที่อยู่ที่ศูนย์วิจัยของกรมวิชาการเกษตรนี่แหละ ปลูกข้าวนะครับปลูกมันปลูกพืชผักอะไรต่างๆยังได้เรียนท่านหลายๆท่านที่เมื่อกี้ได้ตอนที่ท่านท่านมาถึงผมได้เล่าให้ฟังนะครับว่าอันนี้เล่าให้ฟังขำๆว่า ช่วงแรกๆปีแรกๆเนี่ยผมเอาน้ำมาเนี่ยนะครับมาปลูกข้าวก็ปลูกกับลูกน้องนี่แหละนะครับในในที่ดินบริษัทเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าใช้น้ำเดี๋ยวก็บอกว่าใส่เลยใส่เยอะๆเลยนะครับปรากฏออกมามีแต่ใบ นะท่านผอ.บอกว่าเขาเรียกว่ามันบ้าใบมีแต่ใบตอนหลังก็ต้องมาปรับสูตรบอกว่าเออล่ะข้าวเนี่ยพอเริ่มต้นเขา
ครับนั่นคือทางด้านผู้จัดการของอุบลไบโอนะครับก็คือทางด้านคุณเดชพลนะครับ
ครับ
คุณเดชพลเลิศสุวรรณโรจน์กรรมการผู้จัดการของบริษัทอุบลไบโอเอทานอลนะครับได้มีการพูดเปิดงานไปเมื่อเช้านี้ครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าเผื่อเราจะสรุปให้ฟังอย่างง่ายๆเลยนะครับง่ายที่สุดก็คือว่า น้ำเสียแต่ก่อนนี้คือเขาจะต้องใช้พื้นที่ในการบำบัดน้ำเสียนี่ครับ
ครับ เป็นบ่อดินใหญ่มากกว้าง
ประมาณ เป็นประมาณร้อยร้อยกว่าไร่แล้วก็ใช้เวลานี้คือยาวนานนะครับยาวนานหลายเดือน
ครับ ร้อยเก้าสิบ วัน
หลายเดือนกว่าที่จะสามารถบำบัดได้แล้วก็ใช้เวลายาวนานแล้วก็ใช้พื้นที่เยอะมากแต่ว่าปัจจุบันนี้เขาเอาตัวโนว์ฮาวตัวใหม่นี้มาจากยุโรปใช้เวลาสั้นลงจากพื้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดไร่เหลือเพียงแค่สองไร่
ครับ สองไร่
แล้วก็จากเวลาที่ร้อยกว่าวันเหลือเพียงแค่สองวัน
สองวัน ครับ
แล้วก็ในส่วนพื้นที่ใช้น้อยลงเวลาใช้น้อยลงขณะเดียวกันเขาก็เอาน้ำเสียเหล่านี้ไปเปลี่ยนใหม่หนึ่งคือไปสร้างเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วก็ขายให้แก่กฟผ.ส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งเอากลับมาใช้ที่อุบลไบโอเอ
มาใช้เองด้วย ครับ
อุบลไบโอเอทานอล
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเขาเอาน้ำที่น้ำเสียนี้ไปบำบัดให้กลายเป็นน้ำดีแต่ว่าน้ำดีนี่ไม่สามารถที่จะดื่มกินได้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ส่งน้ำดีเหล่านี้ครับไปใช้ในการ
รดน้ำพืชพันธุ์การเกษตร
ล่วยช่วยทางด้านเกษตรกรนะครับที่เป็นสมาชิก
หญ้าเนเปียนะครับ
เป็นสมาชิกอยู่สี่ร้อยกว่าครัวเรือนนะครับสี่ร้อยหกสิบสามครัวเรือนที่อยู่สองอำเภอคือนาเยียกับสว่างวีระวงศ์พื้นที่รวมมาแล้วนี่ก็ประมาณ หนึ่งหมื่น ไร่นะครับ เอาน้ำเหล่านี้ครับไปส่งเป็นท่อไปส่งเป็นท่อไปแล้วทีนี้ชาวบ้านก็ไปต่อท่อทีนี้ครับให้กลายเป็นน้ำในหมู่บ้านของตนเองทีนี้ครับโดยที่เข้าท่อนี้ก็คืออย่างท่อที่เราเห็นนี่ครับ ตัวท่อตัวนี่ฮะหญ้าเนเปียนี่ครับเหล่านี้ก็คือใช้น้ำจากเหล่านี้ครับนี่เขาจะส่งท่อขนาดใหญ่ไปและตัวชาวบ้านเองก็เอาท่อเล็กนะครับมาเติมใส่ทีนี้ครับผมมาแยกใส่
อือฮึ ครับ
ทั้งหมดนี้คือเขาใช้เวลาในการคิดค้นยาวนานพอสมควรครับโดยใช้นวัตกรรมนี้มาจากทางด้านยุโรปนะครับและก็ทำให้ ทำให้ตัวชาวบ้านเองได้รับผลกระทบนะฮะในเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมนี่คือจากการที่ท่านผู้จัดการนี่คือรับปากว่าจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำเสียของโรงงานตอนนี้ก็แก้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็เลยเชิญสื่อมวลชนนี้เข้าไปร่วมงานแถลงข่าวด้วยในวันนี้ครับ
ครับ อืม ครับ
นี่คือโครงการที่ เรียกว่าน่าตื่นตาตื่นใจท่านบอกว่าใช้ว่าใช้คำว่าก้าวหน้าที่สุดตอนนี้ครับของประเทศไทยนะครับ
อืมใช่
ที่ผู้คนสามารถที่จะไปดูงานได้ความตั้งใจคือว่าจะพาไปดูงานแต่เนื่องจากว่าช่วงของโควิดระบาดนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะพาไปดูงานได้แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นโควิดระบาดหรือไม่ระบาดนะครับถ้าเผื่อท่านมีรถมีราต้องการจะเปลี่ยนยางรถยนต์ตรงไปทางด้านถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับทั้งสามสาขาดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าครับเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ
อืม
เอส ยู วี รวมทั้งการจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาทั้งรมดำและก็ไม่รมดำและก็รวมถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยไปที่นี่ฮะถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาสบายใจกว่าดูแลมากกว่าครับ
น้ำมันเหลืองตาต้นโพนะครับของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับเมื่อไหร่ที่คุณผู้ฟังมีอาการเวียนศีรษะหรืออันตรายคล้ายจะเป็นลมนะครับน้ำมันเหลืองตาต้นโพนี่ช่วยคนได้นะครับเหยาะใส่มือสักภาชนะทาขมับและจมูกแล้วคนจะโล่งทันทีนะครับหรือจะซื้อเป็นของฝากของต้อนก็ดีทีเดียวนะครับหาซื้อได้เลยที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐนะครับร้านเรืองทวีห้าแยกวารินหรือโทรศัพท์สั่งซื้อมาที่เราได้นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สามและก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สองครับ
ส่วน Easy เองเขาเป็นสารฟูซิติกนะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่สิบนาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy สามารถเลือกเติมได้ทุกร้านที่มีคำว่า อี แซด ไอ อยู่หน้าร้านไม่ว่าจะเป็นถาวรยางยนต์อุบลวีนานันตรงข้ามกับปั๊มปตทหัวสนามบินสอสกยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธ ซี บี เอ็น ทางไปแมคโครด้านซ้ายมือฝั่งวารินเรืองทีวีห้าแยกวารินร้านสลักออโต้สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษ Easy สินค้าไทยคุณภาพส่งออกครับ ตอนนี้เลยเวลามาแล้วนะครับเราคงจะต้องรำลาเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนพพรคุยข่าวภาคบ่ายกับผมนพพร
ครับ
พันเพ็งครับ
ชลธิศจันทร์สิงห์นะครับลาคุณฟังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Clean Radio เตรียมความพร้อมสู่อาเซียน